ในคลิปนี้ผมมารีวิวอาวุธใหม่ Spinal Blade Mastery 100โจทย์แค่ไหนไปดูสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเกม Roblox map ต่างๆ ต้องนี่เลย Nemo Shop มี map มากมายให้เลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็น Plants vs Brainrot Grow a Garden Steal a Brainrot 99 คืนปิโอซูฟิตแต่มีบริการ gift game pass map ต่างๆ มากมาย เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียว รวดเร็ว สะดวก ปลอดภัยแน่นอน 100%และมีสินค้าแบบอื่นอีกเพียบ หากสนใจกดลิงก์ใต้ description ได้เลยโอเคผมก็สำหรับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้นะครับ ก็คือ Spinal Blade นะครับอาวุธใหม่ระดับ Divine นั่นเองนี่เนี่ยผมซึ่งบอกได้เลยว่าเกลือมากๆนะครับ <laughs> โอเคครับผมแล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องขอขอบคุณนะครับ ID จากน้องกัดด้วยนะครับผมนี่นะครับผมกัด PDP นะครับคนนี้เลยนะ ซึ่งขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ ID ที่ให้มารีวิวนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น mastery 100ด้วยนะครับบอกเลยว่าไวมากนะครับน้องก็ฟาร์มไวแบบไวโคตรๆเลยครับ <laughs> บอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยยังไม่ถึงไหนเลยนะครับผมแต่น้องเขาเนี่ย mastery 100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโอเคโหแล้วก็ดู ID ของน้องเขานิดนึงแล้วกันนะโอ้โหตังค์46ล้านเนี่ยเดี๋ยวมาดูที่โปรไฟล์หน่อยดีกว่านะครับนี่สิ่งที่น้องใส่ทั้งหมดเนี่ยผมก็จะคล้ายๆที่ผมใส่เลยนะ ก็จะมี ATK AP โอเคเหมือนเป๊ะเลยครับ ยกเว้น perk นะ ซึ่งเขาใส่เป็นนี่ครับค้างคาวนะ อุ้ยฮะแฮมสเตอร์ อ๋อ น้องอาจจะไม่ได้เติม Battle Pass ครับ ใช่ครับผม โอเค ซึ่งก็ใช้เป็นแฮมสเตอร์แทนนะครับ ซึ่งแฮมสเตอร์เนี่ยจะได้เป็นอัตรา critical ใช่ไหมเนี่ยผมได้เป็นอัตรา critical มานั่นเอง โอเค ก็พอใจได้นะครับ ส่วนอย่างต่อไปนะก็จะเป็น cosmetic นะครับ Oni Mask และ Comedy Mask นั่นเองนี่สองอย่างนี้เนี่ยคู่กันอยู่แล้วนะครับผมเทพมากๆนะครับสองอย่างนี้แล้วก็ passive เนี่ยสองอย่างนี้ก็เทพเหมือนกันเช่นกันนะครับ Attack บวก3 ATK แล้วก็ AP เนี่ย 20% Skill Damage นะครับผมส่วน perk ที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นแวมไพร์นั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวไปดูที่ trait ของเขากันหน่อยแล้วกันนะครับ trait ที่เราจะใช้เนี่ยเป็นระดับ Prodigy โอเคนะครับก็คือสุดทุกอย่างแล้วนะครับยกเว้นสัตว์เลี้ยงนะครับที่เป็นนกขาวนะครับผม Pigeon White Pigeon นะครับไม่มีแค่อย่างเดียวนะครับที่เหลือเนี่ยสุดหมดแล้วนะครับอ๋อแล้วก็เรื่องการอัปเกรดโอเคไม่ได้อัปเกรดนะครับผมสำหรับ Spinal Blade โอเคไปลุย
ฮันแน่กดติดตามกันแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าเกิดว่ายังเนี่ยก็ฝากกดกันด้วยนะเป้าหมายตอนนี้คือ 20,000 subscribe แล้วก็ฝากเอื้อมมือไปกดไลค์กันคนละทีด้วย ถ้าทำแล้วก็ไปดูคลิปกันต่อเลย
โอเคครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมซึ่งหน้าตาในเกมเนี่ยจะประมาณนี้เลยนะอันนี้คือไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันไม่เท่เลยนะโคตรน่าเกลียดเลยครับผมใครคิดเห็นยังไงกันบ้างเนี่ยคอมเมนต์ได้เลยนะครับส่วนตัวมองว่ามันแบบน่าเกลียดน่ากลัวนะเออเนี่ยครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่แบบเอฟเฟกต์เติมเนี่ยครับก็เท่อยู่นะ แต่ว่าแบบนี้เนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดู skill ของเขากันหน่อยดีกว่านะครับนี่ mastery 100แล้วเนี่ยครับผมโอเค ก็มาดูการโจมตีปกติครับผมนี่ 1 2 3 4 1 2 3 4นะครับจะตีเป็น loop 4ทีนะครับผมแล้วก็โอ้โหไวมากเลยครับ ก็เอฟเฟกต์เนี่ยจะรอบวงเลยนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีแชทบอกนะครับว่าจริงๆมันตีแค่ครึ่งวงนะครับผมไปด้านหน้าของเรานั่นเอง หน้าตัวละครนะครับผมครึ่งวงหน้าตัวละครนั่นเองนะครับโอเคซึ่งก็ใจได้แหละเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันแบบเนี่ยรอบวงอย่างเงี้ย มันก็จะโกงเกินไปนะครับเพราะมันตีไวขนาดนี้ครับเดี๋ยวมาดู damage ปกตินะครับ ปุ๊บ33 damage เนี่ยผมอันนี้คือยังไม่สุดนะครับถ้าจะให้สุดเนี่ยจะต้องใส่ White Pigeon นะครับผมนี่โอ้โห damage เท่าผมที่ใส่ White Pigeon เลยนะครับ ก็อย่างว่าอะไรครับ mastery เนี่ย เมื่อเลเวล50ใช่ไหมมันจะเพิ่ม base damage นะครับดูดิ โอ้เคลียร์ด่านง่ายๆเลยครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ skill ก็ได้นะเนี่ยโอ้โหโหดมากเดี๋ยวเรามาดู skill กันหน่อยนะครับตอนนี้เนี่ยมี3 skill นะครับเฮ้ย4 skill นะครับ mastery 100นะครับมี Z X C แล้วก็ V นั่นเองนะครับผม skill Z Red Strike skill X Fist Barrage และ skill C Rising Fist skill V Shadow Fist โอเคเรามาดูที่ skill Z ก่อนนะครับผมมา Z ปุ๊บนี่เนี่ยผมเป็นเหมือนบาซูก้าเนี่ยผม หมัดบาซูก้าของลูฟี่เนี่ยครับใครที่เคยดูวันพีซเนี่ยผมนี่เหมือนเลยนะจะเป็นแบบเหมือนตบมือครับผมประมาณนั้นเดี๋ยวมาดู skill X กันต่อเลยเนี่ย Fist Barrage ปับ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 โอ้โห เรียกได้ว่าถือว่าเบเบดเนี่ยผมโอ้โห เวอร์มากๆเนี่ยครับแล้วคือแบบมันตีหลายฮิตมากๆเลยนะสำหรับ skill X เนี่ยบอกว่าโหดมากครับ skill นี้ เอาไปเราไปดูที่ skill C กันเลยนะครับระหว่างรอ cooldown skill อื่น รี cooldown นะเอาไปดู skill C ครับ Rising Fist โอ้โหโอ้โหแล้วมีทุบอีก เนี่ยเป็นเหมือนหมัดต่อยรัวๆเนี่ยผมคล้ายๆกับท่า ของเพียวแฮนเนี่ยผมที่มันมีแบบท่าต่อยรัวนะครับskill Z กลับมาเลยรอ skill Z รอบปุ๊บนี่เนี่ยผม damage 179บอกเลยว่าแรงมากๆเลยนะแต่ว่า skill อื่นเนี่ยแรงกว่าเยอะเลย skill X กับ skill C เนี่ยแรงมากๆครับ skill Z เนี่ยเฉยๆนะสำหรับผมนะครับเอาดู skill X กันอีกรอบไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหโหดมากครับโอเคผมมาเดี๋ยวเรามาดูที่ skill V กันเลยแล้วกันนะครับ Shadow Fist นี่ครับมา1 2 3 damage 516อุ้ย damage ยังแอบน้อยกว่าชูอยู่นะครับโอเค ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะถามนะว่าเอ้ยระหว่าง Ghost ชูและไอ้อาวุธอันเนี้ยนะครับ Spinal Blade เนี่ยอันไหนดีกว่ากันนะครับผมแล้วก็ควรเลือกใช้อันไหนดีกว่านะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมให้อันนี้นะครับดีผมคิดว่า overall เนี่ยอันนี้ดีที่สุดแล้วครับแล้วก็ลงมาจะเป็น Ghost แล้วก็รองเท้านั่นเองนะครับซึ่งก็แต่ว่าถ้าเกิดว่ามี Ghost มีรองเท้าอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องสุ่มอันนี้ด้วยก็ได้นะครับผมคือไม่จำเป็นต้องสุ่มเลยนะ นะครับ ไม่จำเป็นต้องสุ่มเลยนะครับใช้ Ghost ใช้ชูต่อไปได้เลยนั่นเองนะครับ โอเคเรามาดู skill V กันอีกรอบนะครับจะเป็นการม้วนตัวขึ้นไปและทุบลงมา เอาแล้วทีนี้เหลืออยู่300เอ๊ะยังไงนะ ตอนแรกเนี่ยมีถึงประมาณ 500 ใช่ไหมแล้วก็เหลือกลับมาอยู่ 300 เอ้ยอันนี้งงอยู่เหมือนกันนะแต่ cooldown skill V เนี่ยไวมากเลยนะครับดูดินี่ดูดิครับ skill V เนี่ยขึ้นไวมากเลยครับแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยนะโอเคก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับอันนี้นะครับซึ่งส่วนตัวผมมองว่าดีนะครับดีเลยผมคิดว่าน่าจะติด meta ด้วยนะแต่ก็เดี๋ยวต้องรอดู ดาบใหม่ทีครับ ดาบใหม่อีกอันหนึ่งน่าจะโหดที่สุดแหละนะครับก็ต้องรอดูในคลิปหน้าๆแล้วกันนะครับใครที่มีมาให้ผมรีวิวก็ทักส่วนตัวได้เลยนะครับผมทัก Discord นะครับผมได้เลยนะเอา skill V อีกสักทีแล้วกันนะครับตะกี้งงกับ damage อยู่ไป ฮึบ ปึ้ง323เอ๊ะหรือว่า damage ยิงมัน300และตอนแรกที่ขึ้น500คือยังไงนะ นี่ผมก็งงเหมือนกันนะครับใครที่รู้ก็แจ้งบอกกันได้นะครับผมโอเคเราไปดูที่ skill ultimate เลยแล้วกันนะครับ skill G โอเคผมตอนนี้เนี่ย ulti เรามาแล้วมาเดี๋ยวลองใช้ให้ดูกันเลยนะครับไม่รู้ว่ายัง bug อยู่ไหมนะ ลองดู1 2 3โอเคหาย bug แล้วครับ อุ้ย อุ้ยดีอย่างนี้เลยโอ้โห เวอร์มากครับผม โอเคประมาณนี้ผมสำหรับ ulti บอกเลยว่าโหดเลยเนี่ยผมโหดเลยแหละนะครับอาวุธนี้นะดูเดี๋ยวทุกคนโอ้โหตีธรรมดาเนี่ยก็ เล่นชิวๆเลยนะเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ skill ก็ได้ครับ ดูดิโอ้โหชิวจัดครับ เป็นอาวุธที่โหดมากครับทั้งตีไวแล้วก็ตีแรงด้วยนะ ตีกว้างอีกครับโอเคผมจบแล้วไปเดี๋ยวเรากลับไปสรุปที่ล็อบบี้กันไปโอเคผมก็ตอนนี้เนี่ยเรากลับมาที่ล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าอาวุธนี้มันเป็นยังไงนะครับควรจะใช้ไหมส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าดีนะครับดีมากเลยเทียบกับโกดกับชูได้สบายๆนะครับส่วนตัวผมมองว่ามันแอบ การโจมตีธรรมดาเนี่ยมันแอบดีกว่านิดนึงด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่อง skill damage อะไรเนี่ยก็ สุดๆเลยครับผมแบบว่าโอเคเลยนะครับแต่ skill V เนี่ยผมรู้สึกว่า damage มันแอบน้อยไปนิดนึงนะเนี่ยครับผมแต่โดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับใครที่มีโกดมีชูอยู่แล้วเนี่ยเอาจริงไม่จำเป็นต้องรีก็ได้นะครับสามารถใช้โกดกับชูต่อไปได้เลยแต่ว่าใครที่อยากจะเลือกนะครับระหว่างเอาโกดหรือเอาชูออกไปเนี่ยผมแนะนำก็เอาชูออกไปก็ได้นะครับผมเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบโกดนั่นเองนะครับผมก็โกดเนี่ยมันเท่นะครับผมประมาณนั้นแล้วก็ skill เนี่ยแรงด้วยนะครับผมก็ เอาชูออกก็ได้ครับผมถ้าเกิดว่าจะต้องเลือกเอาออกอย่างหนึ่งนะโอเคผมก็ เดี๋ยวท้ายนี้ผมใครมี cosmetic มีสัตว์เลี้ยงอะไรดีๆเนี่ยสามารถเอา ID มาให้รีวิวได้เลยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยดาบมีคนให้รีวิวแล้วผมแต่ว่าขาดแค่พวกสัตว์เลี้ยง cosmetic อะไรทั้งหมดนั่นเองนะครับผมก็ใครที่มีก็ทางที่ส่วนตัวมาได้เลยครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้คิดว่าเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะตอนนี้เรามีที่ community สามารถมาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยกันได้ครับผมก็สำหรับคลิปนี้คิดว่าไม่น่ามีแล้วผมไว้เจอกันบ๊ายบาย
มาท่อนเด็ด <coughs> Feeling เรากระทบที่ริมหาดมือกระจิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันได้คิดว่าความรู้สึกนี้จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักก็พิงหลับและตอนนี้พวกเอทำงานไม่ค่อยว่างนิด